เลยเนาะ ท่าน มูนี่ดินเหนียวปิดเลยเนาะ
ปิดเลยครับเอาอิฐแดงหน่อยจังเลย
ดีเนาะ เดี๋ยวดีไหมเนี่ย
อย่าอย่าท่าน
เมื่อผมบริโภคแต่ตัวนี้ล่ะมันนั่นย่ำได้ดิน โอ้ดินสุดยอดเนี่ย
ไม่ดีขนาดเลย
ดินแบบนี้เนาะ
เฮ็ดบ้านดินนี่เอ้ย
ยังงามเลยดินี่
นึกว่านึกว่าบ่เป็นตะเบิง เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยท่านเก่งนี่ลำบากเลยกันไปย่ำบ้านดิน
ได้ผมจอยพอดีแล้วผมเบิ่ง ขนาดย่ำหน่อยๆนึงยังโหเศร้าแงบแงบ
เนี่ยได้ลดน้ำหนักเลย
อืม
โอ้แม่น เล่นๆอยู่เนาะ
โอ้ยยังอยู่ที่ตุ่มเมื่อยอยู่เด้
ครับ
ลองยำ
ไปว่าไปว่ามาเล่นดูดิ
สู่ก็แรงดึงดูด ดูดห้าร้อย
อ้วนเขาไม่ได้ใช่ไหม
เอามันมีแรง
มันนี้จากนี่เลย
มันหนี้บ่ได้เรื่องของคู่กัน เฮ้ย
ทับข้างบน
แต่ละร่มมากไหม พูดมากละหัวกุด
โบกโบกโบกมาแท่นโบกโบก
กูดิ เห็นเหรอฮะ
ใช่
เรื่องเนี่ยเห็นเหรอ
พี่ไก่
นี่เด้นี่
เออ
มาแล้วลูกลูกสองลูกสอง
เหรอรู้ได้ไงดูตรงไหน
เนี่ยครับ
ผัวกี่คนลูกสอง
หน้าท้องลายเหรอ
มึงมึงทองไล่กับดากไล่ป่ะครับ
เน่
คันดากต้นต้นโยดโยดแน่นี่ครับ
เมียน
เป็นไปได้สูงอู้หูหู
นั่นละ
โอ้ย
รออยู่รออยู่ครับรออยู่ครับ รอให้มานี่แหละครับ
คนอีแล้วอีแล้วอีแล้ววินเนี่ยน่ะ
อู้แบบ
โอ้
อีแล้ววินเนี่ยน่ะ
ก็เมื่อกี้เลย
แรงดึงดูด
ใหญ่เลยใหญ่เลย
มาหนีเลยมาหนีเลย
เอออย่าเลยอย่าเชื่อมาเลย
เสียงหน่อย อาจารย์มิตรไปน้ำเขาได้
สอบโอ้ยสร้างคนกาอยู่มาโลด
จะพูดเลยเสารับไป
จับเสา
จับไว้นี่คือให้เฮาบ่ลอยมัน
ไม่เก่าเสาเลยมีคนเจ็ดคน
โอ้โห เอ้ย
เดี๋ยวตัวเรามาถ่ายตัวนี้เดี๋ยวเพื่อนเฮาลง YouTube เขมราฐ อินเตอร์เฮา
ตรงนี้เอาเอาน้ำมันก่อนกล่อง
ตัวนั้นมันหอบ
เอาอีกนะ
เอาแล้ว
น่าจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
ใหญ่ขึ้นมันโล่งอยู่
ใหญ่มันใหญ่ขึ้นเรื่อย
เออเริ่มขยับเข้ามาใกล้แล้วนะ
เอาแล้ว
ๆมันเจออย่างมันถึงเศร้าเอาลงหมด
ก็ใหม่นี่นะ
ใส่กูใหม่เท่าเลย
มันมีหัวพอมันมาปุ๊บมันประกอบหัวมันไหนก็เศร้า
โอ้แบบออโตบอท
อีเซติคอน
แม่นเนาะ
อืม
มันก็ประกอบหัวเลย
ปลาลานกับปิดบ่บ่
โอนไปจอย
เป็นดินเหนียวบ่
บ่ทันไป
ดินเหนียวนี่แล้ว
อิฐมาใส่กัน
ยังแปลนอยู่บ่ทันมีหยังหยุดยั้ง
มาดีอยู่
พูนพูนใส่กัน
มีแตกอีกไหมครับ
ตัวไทย
แตกอีกน้อยนะ
เมื่อกี้นะบึมบึมบึมขนาดนี้เนาะ
ดิใส่กับตัวนั้นรถสั่น เออ มันให้แตกบ่แตกได้เจ้านั่นแล้ว
จะอินตรงไหน เอาไปอุดซื่อๆบ่อ๋อ
แผกหลัง
ถ้าแบบทั่วไปของของเฮาที่เขาเฮ็ดเตาที่กลมๆทั่วไปเขาก็เหยียบจังซี่คือกันบ่
เหยียบเพื่อกันครับ
แต่ไม่ใช่เหยียบกับใบไม้เนาะ
ครับ เขาก็ดินลูบเขาเขาดินโอบครับดินโอบ
เขาเหยียบแกบ เตาถ่านที่เป็น
ที่จริงก็ใส่แกบน้ำกระไดเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ยึดเหนียวกว่านี้ ยึดเหนียวไปเอาแกบ
ที่หนึ่งก็คือ ทำทำอิฐดิบ อิฐดิบเฮ็ดเป็นอิฐเลย
ต่อเลย
เหนียวมาบอกบอกบอกเหมือนสร้างเหมือนอิฐบ้านนี่แหละ แต่ว่าส่วนโค้งมันจะเป็นอิฐข้างหมู อิฐข้างหมูสามสิบองศา
อืม
อิฐข้างหมูไว้ก่อหลังคามันจะเสียบแล้วมันก็กดแรงลง
เก่งที่ใส่มองยังอีกบิดข้างอันนี้ข้างงูบ่
อืม
หนูข้างบ่
หนูข้าง
ต้องมาตะหลินจะต่อหลินแทนเล่า
เราแว่งได้นี่มอน เราแว่งได้จ้ะ
อุ้ยยังไม่หยุดเลยนะ
ก่อนนั้นบ่
มันได้น้ำรถไถน่ะ
ได้แล้ว
ซ้ายมือไอ้
ใช่
พูดน่ะ
น้ำรถไถ
บ่บ่นี่บ่แม่นพี่แล้วพี่พี่ฮอดพี่แล้ว
งาม
เออนั่นแหละ
โอ้เฮ็ดจนรถไถแล่นบ่
เออ
บ่พี่
จะสิเข้าป่านี่แล้วจะสิเข้าบ้านแล้ว
บ้านก็จบแล้ว
โอ้
ได้โพ่นหนึงก็จอดแล้ว
อืม
นอกจากว่ามันสิใหญ่เกิน
อืม
หอบกงใหม่ไปนำ
อืม
เบิ่งสารคดีทอร์นาโดอ่ะนักล่าทอร์นาโด พูดว่า
อันนี้เอาความลงมัน ตั้งตั้งเนาะ ตัวนี้มันบ่ ความลง
ถูกต้องถูกต้อง
ต้องติด
ไอไอตัวกันเนี่ยบ่ต้องบอกกันเลยมั้งไม่มีอะไร สำคัญคือตัวนี้ใช่ไหมท่าน
ก็เหมือนกันมันก็ควันเข้าปล่อง
บอแมนบอแมนหมายถึงว่าตัวอ้อมน่ะคือถ้าไม่มีอะไร
ครับตัวกันเดี๋ยวให้ฟังรักใกล้ๆเลย แล้วก็เอากระเบื้องที่ผลมา เอาอ้อมแล้วก็ขุดดินมาใส่เลยครับ
อืม
คุณคำคำคำก็ได้ดินนะ
ดิน
ได้เห็นแล้วเห็นมันแหลกซะ
โอ้บ่เฮ็ดอยู่แล้วเฮ็ดอยู่แล้ว เอาเชียงเชียงออกบ่ท่าน เอาเชียงเชียงบ่
เร่งซื่อๆได้ทั้งหลาย
เฮ็ดไปเรื่องเฮ็ดปากมันกว้างซื่อ
เพราะว่าตอนนี้มันเฉียงก็เลยนึกว่าเฮ็ดเชียงเฉียงบ่ทำไมถาม
อืม
ว่ามันอันนี้
เขียนอะไรแบบนี้ตรงเนี้ย
เฉียงทางขวามือไปแล้วถ้าผมมา
ทางบ้านไหนนับลงน้ำ
นี่บ่
บ่คือไปแล้ว
อีกทางหนึง
อีกอีกอีกหลายอีก
นี่บ่
ไกลแล้ว อีก
ประมาณนั่นแหละ
เนี่ยมันเกิด
เออนั่นแหละแล้วแล้วนั่น
มันบ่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 ปานนั้นออกมาหน่อยนึงเออยืม
เรียกว่า
เกือบ
เดี๋ยวปั่นก่อนเพราะว่าไปแล้วผมบ่ได้ปั่นไปนี่เพิ่น
อืม
ใครทำใครรู้นะครับ ใครรู้ใครไม่รู้นะครับ
ต้องทำถึงจะรู้เนาะ
ใครใครรู้ใครถาม